โอ้ยเสให้ค่ะอีสัตว์หายไปสิบกว่าวันอีหน้าหีอีดอกคิดถึงมากคิดถึงน้องๆเกวนกับทุกคนเลย ป้าไม่ได้กิน เขาหาว่าป้าไปลักไก่จนแล้วป้าก็โดนจับป้าไม่ได้กินไก่จนเลยอีดอกโอ้ย เป็นอะไรเนี่ยอีหน้าหีพวกมึงเป็นบ้าเหรออีสัตว์ ก็อย่างที่รู้กันอีดอกทองว่าเฟซมันปิวเฟซมันปิวเฟซมันบินอีสัตว์ อีดอกก็ยังมาถามว่าเจ๊หายไปไหนอีสัตว์จนกูไปเปิดเฟซใหม่แล้วเนี่ย อีดอกแล้วก็เฟซใหม่ก็ปลิวไปแล้วเนี่ยอีสัตว์แล้วน้องๆหลายคนบอกว่าเจ๊ทำไม อะไรนะ unfriend หนูอีดอกกูไม่ได้ unfriend ค่ะอีสัตว์ friend ที่มึงเป็นเพื่อนน่ะอาจจะอยู่ในเฟซอื่นเข้าใจไหม และตอนนี้คือได้เฟซนี้คืนมาไงเรื่องของเรื่องเนี่ยพวกมึงอย่าเอาไปโม้มอยต่อนะอีสัตว์ เข้าใจไหม ที่จริงน่ะเขาจะไม่คืนเฟซกูอีสัตว์แต่พอดีน่ะเจ๊เนี่ยมีคนส่งตั๋วเครื่องบินมาให้ก็เลยไปนู่นเลยจ้ะอีดอกเมกาเสร็จแล้วก็ไปแบบว่าโอ๊ย เมาเป็นนักข่าววงในอีดอก secret นะจ๊ะได้ฟังแล้วรูดซิปปากเลยอีดอก ไปโดนเมิร์กซิกบากอีดอกทองซุยหีมา ใช่เออนั่นแหละก็เลยได้เฟซบุ๊กคืนมาอีดอกทองเลยได้อันเนี้ย รู้แล้วเงียบเบียบไว้นะจ๊ะอีสัตว์ นี่แล้วก็อีสัตว์กูบอกแล้วปากจนจะแหกถึงรูดากแล้วนี่อีหน้าหีว่าให้ไปติดตามในเพจติดตามในเพจอีสัตว์เพราะเฟซกูเนี่ยมันปลิวบ่อยอีดอกทองเวลาเฟซปลิวเนี่ยจะได้เข้าไปหาเจอกันอีเหี้ยจะได้รู้เรื่องราวข่าวสารพวกมึงก็ไม่กดติดตามอีสัตว์อีหน้าหนอแตด เป็นอะไรคะทีหลังบอกว่าให้กดติดตามเพจด้วยนะคะ รู้เรื่องนะคะแยกก่อนอีดอกโอ้ เจ็บหีมาก